สำหรับสบู่เหลวล้างหน้าตัวดังขวดนี้ มีลักษณะเป็นเนื้อเจลสีเหลืองใส ที่โดดเด่นด้วยสูตร hypoallergenic หรือสูตรอ่อนโยนผ่านการทดสอบโดยผู้เชี่ยวชาญด้านผิวหนังแล้วว่าไม่ทำให้เกิดการระคายเคืองผิวจึงใช้ได้กับทุกสภาพผิวแม้แต่ผู้ที่มีผิวแพ้ง่าย อีกทั้งยังมีส่วนผสมของกลีเซอรินและ salicylic acid ที่ช่วยทำความสะอาดได้อย่างล้ำลึกโดยไม่ทิ้งสารตกค้างและที่สำคัญคือไม่ทำให้ผิวหน้าของคุณแห้งตึงหลังล้างหน้าด้วย จึงมอบผิวหน้าสะอาดและสดชื่นเหมาะกับผู้ที่มีผิวแพ้ง่ายมากๆเลยค่ะ ขอเอาใจผู้ที่ชื่นชอบการฟื้นบำรุงผิวขณะหลับบ้างนะคะ ด้วย Sleeping Mask กระปุกนี้เลยค่ะ เพราะเป็นอีกหนึ่งผลิตภัณฑ์บำรุงผิวหน้าจากไลน์ Hydro Boost ที่มอบความชุ่มชื้นให้กับผิวหน้าคุณยาวนานกว่า 48 ชั่วโมง ด้วยส่วนผสมของ Purify Hyaluronic Acid พร้อมทั้งคุณค่าจาก Antioxidant Lemon Peel Formula ซึ่งมีส่วนช่วยฟื้นบำรุงและเสริมเกราะป้องกันทำให้ผิวของคุณแข็งแรงและนุ่มฟู ยิ่งไปกว่านั้นยังผ่านการทดสอบโดยผู้เชี่ยวชาญทางด้านผิวหนังและว่าอ่อนโยนกับผิวหน้าด้วยค่ะ หากใครที่มีปัญหาหน้ามันเยิ้มและสิ่งสกปรกอุดตันผิวแล้วก็เราขอแนะนำโฟมล้างหน้าเนื้อเนียนละเอียดหลอดนี้เลยค่ะ ด้วยฟองสัมผัสที่นุ่มละมุนไม่บาดผิวหน้าและโดดเด่นด้วยเทคโนโลยี Deep Clean ซึ่งเป็นเอกสิทธิ์เฉพาะของแบรนด์จึงช่วยทำความสะอาดและขจัดสิ่งสกปรกได้อย่างล้ำลึก นอกจากนี้ยังผสานคุณค่าจากกลีเซอรินและบีสแว็กเพื่อให้ผิวของคุณสะอาดพร้อมควบคุมความมันจึงมอบผิวที่เนียนนุ่มและดูมีสุขภาพดีสำหรับผู้ที่มีผิวมันห้ามพลาดเลยนะคะ หากคุณกังวลว่าครีมบำรุงผิวหน้าสำหรับกลางวันจะทำให้หน้ามันเยิ้ม ครีมบำรุงกระปุกนี้จะตอบโจทย์คุณแน่นอน เพราะมีเนื้อเจลบางเบาปราศจากน้ำมันจึงสามารถซึมเข้าสู่ผิวได้รวดเร็ว มอบความชุ่มชื้นยาวนานกว่า 72 ชั่วโมง โดยไม่อุดตันรูขุมขน เพราะเทคโนโลยี Moisture Sensor Complex ซึ่งมีส่วนผสมของ Olive Extract ช่วยมอบผิวหน้าที่ดูอิ่มน้ำในทันที อีกทั้งมีส่วนช่วยกระตุ้นบำรุงและซ่อมแซมผิว ที่สำคัญยังผ่านการทดสอบโดยผู้เชี่ยวชาญและว่าอ่อนโยนต่อผิวหนัง แม้แต่ผู้ที่ผิวบอบบางก็สามารถใช้ได้ค่ะ เชื่อว่าสาวๆหลายคนคงคุ้นเคยกับน้ำมันบำรุงผิวกายขวดนี้กันอยู่แล้ว เพราะเป็นอีกหนึ่งผลิตภัณฑ์ดูแลผิวกายยอดนิยม โดดเด่นด้วยเนื้อสัมผัสที่บางเบา ซึบซาบสู่ผิวกายได้อย่างรวดเร็ว โดยมาพร้อมกลิ่นหอมละมุนอ่อนๆยิ่งไปกว่านั้นยังผสานคุณค่าจากสารสกัดน้ำมันงา ที่ช่วยฟื้นบำรุงผิวแห้งและหยาบกร้าน มอบความเนียนนุ่มยาวนานทำให้ผิวกายของคุณแลดูสุขภาพดี โดยเราขอแนะนำให้คุณหยดน้ำมันลงบนฝ่ามือแล้วค่อยชโลมลงบนผิวที่หมาด หรือจะใช้ในขณะที่อาบน้ำก็ได้เช่นกันค่ะ การเช็ดหรือลบเครื่องสำอางเป็นอีกหนึ่งขั้นตอนทำความสะอาดผิวหน้าที่คุณไม่ควรมองข้าม เราจึงขอแนะนำ Micellar Water ขวดนี้เลยค่ะ เพราะมีเทคโนโลยี Triple Micellar 3 โมเลกุล และเทคโนโลยี Deep Clean Exit เฉพาะที่ช่วยขจัดสิ่งสกปรกได้หมดจดไม่ว่าจะเป็นเครื่องสำอางครีมกันแดดตลอดจนฝุ่นมลภาวะอย่าง PM 2.5 ที่สำคัญคือเป็นสูตร pH Balance ซึ่งไม่มีส่วนผสมของแอลกอฮอล์ น้ำหอม สารกันเสียและพาราเบนจึงอ่อนโยนต่อผิวของคุณผู้ที่มีผิวแพ้ง่ายจึงใช้ได้ด้วยนะคะ มาเติมความสดชื่นพร้อมบำรุงผิวขณะอาบน้ำด้วยเจลอาบน้ำ Rainbath กันดีกว่าค่ะ โดยมีให้เลือกทั้งหมด 3 สูตรได้แก่สูตร Refreshing ให้คุณผ่อนคลายราวกับอยู่ในสปา กลิ่น Ocean ที่จะมอบความสดชื่นของท้องทะเล และสูตร Anti Bacteria ที่มาพร้อมกลิ่นหอมหวานสไตล์ Fruity Floral ซึ่งส่วนผสมของ 3 สูตรนี้นอกจากจะทำความสะอาดผิวกายได้อย่างสะอาดหมดจดแล้ว ก็ยังช่วยเติมความชุ่มชื้นให้ผิวเนียนนุ่มโดยไม่ทิ้งความแห้งกร้านเอาไว้อีกด้วยค่ะ ถ้าคุณกำลังประสบปัญหาสิวอย่างหนัก ลองเปลี่ยนมาใช้โฟมล้างหน้าสูตรป้องกันสิวโดยเฉพาะหลอดนี้ดูสิคะ ด้วยส่วนผสมของ amino acid salicylic acid และ IPMP ซึ่งเป็นตัวช่วยสำคัญในการขจัด 3 ต้นตอปัญหาสิวอย่างความมันแบคทีเรียและสิ่งสกปรกตกค้างให้สะอาดหมดจด พร้อมสร้างปราการปกป้องผิวไม่ให้เกิดการสะสมของแบคทีเรีย จึงช่วยลดการเกิดซ้ำของสิวได้อย่างมีประสิทธิภาพ ที่สำคัญโฟมล้างหน้าสูตรนี้ยังปราศจากส่วนผสมของสบู่ที่อาจทำร้ายผิวได้อีกด้วยค่ะ ครีมกันแดดเป็นอีกหนึ่งไอเทมสำคัญก่อนออกจากบ้าน เราจึงขอแนะนำครีมกันแดดหลอดนี้ค่ะ เนื่องจากมีเทคโนโลยี Dry Touch ที่ทำให้มีเนื้อสัมผัสบางเบาไม่ทำให้คุณรู้สึกเหนียวเหนอะหนะ ยิ่งไปกว่านั้นยังมาพร้อมกับเทคโนโลยี Helioplex TM ที่เสริมประสิทธิภาพในการปกป้องผิวจากรังสี UVA และ UVB ด้วย SPF 50+ PA+++ ซึ่งถือว่าเป็นครีมกันแดดที่มีความเสถียร ช่วยป้องกันผิวได้ยาวนานหลายชั่วโมง นอกจากนี้ยังไม่ทำให้เกิดสิวอีกด้วยเหมาะอย่างยิ่งสำหรับกิจกรรมกลางแจ้งค่ะ ด้วยคุณค่าจากนีโอกลูโคซามีนที่เป็น amino sugar ซึ่งมีส่วนช่วยลดเลือนจุดด่างดำและปรับสีผิวให้กระจ่างใสยิ่งขึ้น พร้อมด้วยรีไซไตที่จะเข้าไปฟื้นบำรุงและเติมความชุ่มชื้นให้แก่ผิวอย่างล้ำลึกจากภายใน โดยปราศจากน้ำมันและแอลกอฮอล์จึงเป็นครีมบำรุงที่จะมอบผิวเรียบเนียนสดใสและดูอิ่มน้ำ นอกจากนี้เนื้อสัมผัสแบบเจลยังมีความบางเบากว่าเนื้อครีมทั่วไป สามารถทาได้ทั้งเวลากลางวันและกลางคืน โดยเราขอแนะนำให้ใช้ร่วมกับ night cream สูตรเดียวกันเพื่อประสิทธิภาพการบำรุงอย่างเต็มที่ค่ะ คุณคิดว่ารายการนี้เหมาะสมหรือไม่ แสดงความคิดเห็นสำหรับเรา คุณสามารถค้นหาลิงก์ผลิตภัณฑ์ในคำอธิบายของวิดีโอ อย่าลืมกดไลค์และสมัครรับข้อมูลช่องเพื่อติดตามรีวิวล่าสุด